สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่องแพรรี่เลดี้รถบรรทุกนะคะ เดี๋ยววันนี้แพรจะพาไปติดตามดูนะคะ ว่าหนึ่งวันที่แพรไปทำงานเนี่ยแพรทำอะไรบ้างเนาะทุกคนวันนี้นะคะก็คือแพรออกมาวิ่งงานแล้วก็ขับรถมาได้เกือบถึงครึ่งทางแล้วแหละแต่ว่าก่อนออกจากบ้านนี่ก็คือไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้ดูเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือขับรถอยู่ติดไฟแดงอยู่นะทุกคนเห็นไหม นี่เลย ไปค่ะ เริ่มออกเดินทางกันต่อรถก็จะเยอะๆหน่อยนะ เยอะเพราะว่าติดไฟแดง แล้วก็ต้องตามรถหนักก่อนแพ้รถเปล่าเราก็จะรอรถหนักนิดนึงแต่ถ้าเรามารถหนักเนี่ยเราก็ออกตัวช้าเหมือนกันทุกคนแล้วเลนขวารถรถมาเยอะไงเราก็แซงไม่ได้แล้วก็ตามไปแบบนี้แหละเรื่อยๆนะคะเพื่อความปลอดภัยของเราเราไม่ต้องรีบนะทุกคนเราก็ไม่ต้องประมาทนะคะขับรถเนาะ บรรยากาศด้านนอกทุกคน ครึมครึมมาก เอาจริงๆขับรถไปด้วยก็คือง่วงไปด้วยเลยนะเพราะว่าบรรยากาศมันน่านอนเนาะทุกคนแต่ว่าปลายทางของเราก็คืออีกยาวไกลนะคะแค่ขับรถไปถึงหน้างานเนี่ยราวๆอยู่ที่ประมาณห้าชั่วโมงนะคะทุกคนก็คือขับรถยาวๆแบบนี้ไปเลยนะคะห้าชั่วโมงถ้าแพรรู้สึกว่าง่วงหรือเหนื่อยนะทุกคนแพรก็จะแวะปั๊มนะคะแล้วก็ ลงไปเดินหาซื้อขนมมากินนะคะทุกคนแล้วก็จะรู้สึกแบบว่าตื่นขึ้นมาหน่อยนะคะถ้าได้ลงไปเดินได้ลงไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ ตอนนี้จอดปั๊มแล้วเรียบร้อยเพราะว่า อยากเข้าห้องน้ำนะคะทุกคนแล้วก็จะพาลูกสาวนะคะแวะเซเว่นด้วยนะคะเพราะว่า อ่าถ้าได้มาเนี่ยเด็กน้อยเนาะได้แวะปั๊มได้แวะอ่าเซเว่นอะไรอย่างนี้ก็คือเขาก็ดีใจแล้วนะคะทุกคนด้วยความเป็นเด็กอะเนาะเดี๋ยวแพรจะพาลูกสาวนะคะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็พาแวะเซเว่นนะคะพาไปซื้อขนมกินตามทางด้วยเนาะทุกคนเนาะไปพร้อมยังเปล่า พร้อมแล้ว let's go ตอนนี้ลูกสาวไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วค่อยมาเข้าเซเว่น ส่วนอีแม่นี่ก็คือเดินตามไม่ทัน เดินตรงไป ทางนี้ เปล่า <laughs> เข้าห้องน้ำ ไหน ปลาอะไรปลาคาร์ฟเหรอว้าว ไปเข้าห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำที่นี่ใหญ่มากทุกคน ห้องน้ำใหญ่ไปเข้า เดี๋ยวแพรไปเข้าห้องน้ำก่อนนะทุกคน ต่อ เซเว่นไปเดิน ลูกชายแพรเนี่ยไปกับพ่อนะทุกคนส่วนลูกสาวเนี่ยมากับแพรนะคะก็เลยจะเห็นแต่ลูกสาวแพรเนาะ เพราะว่าไปกันคนละคันอยู่แล้วนะจ๊ะ เอาแค่นี้นะ ไปจ่ายตังค์ เดิน ป้าอ่ะของแม่ไปจ่ายด้วย เอาไปวางก่อน ไม่มีค่ะ เอาปอจ่ายตังค์ รับค่ะ วิ่งไปแล้วเรียบร้อย วันนี้ไปวันนี้มาขึ้นสามคัน ลูกชายอยู่กับพ่อ น้องอ่ะ รับเหรอ ออโต้หลับเหรอ ซื้อยาเอายาไปให้ออโต้กินด้วย รับบ่ ล็อกแม่นบ่ มองไม่เห็น รถล็อก ไปขึ้นรถเราเปล่า นี่โดนสแกเนียแซงแล้วหนึ่งเอาแล้วสามร้อยหกสู้สแกเนียไม่ได้แล้วโดนสแกเนียแซงเรียบร้อย
แม่ก็ถ่ายแม่ก็ถ่าย
ไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะถึงที่ขึ้นงานเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็เลยสั่งแก๊ปนะคะมาให้เด็กๆได้กินกันเนาะทุกคนเนาะเด็กๆน่าจะหิวนะคะอยากกินเฟรนช์ฟรายแล้วก็นักเก็ตนะแพรก็เลยสั่งแก๊ปสั่งแมคโดนัลล์มาให้นะคะทุกคนอ่ะเด็กๆมาแล้ว มาทั้งลูกสาวลูกชายเลยนะคะสภาพรถก็จะรกๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเด็กอยู่เนาะก็จะแบบเล่นกันอะไรอย่างนี้นะคะ
โอ้ตาย
อ่ะแกดูหยุดเล่นก่อนกินก่อน
ยังไม่กิน
มีอะไรได้อะไรมาบ้างมาแม่ดูสิ
อยากกินเฟรนช์ฟราย
เปิดดู นี่ แค่สั่งเบอร์เกอร์มากินด้วยนะคะทุกคนอยากกิน
ได้แล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้น่าจะนักเก็ตเปล่า อันนี้นักเก็ต
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เบอร์เกอร์ ไหนเปิดมาให้แม่หน่อย เปิดให้แม่หน่อยเบอร์เกอร์ เปิดอีกฝั่งนึงสิ
อันนี้เป็นเบอร์
ฝั่งนี้เออ
น้องเขา
ออโต้ไม่กินเหรอ
มันเป็นอะไรอ่ะ
นี่ ของแพรได้แล้วของแพรกินเป็นอันนี้
กดอะไร
อยากกินทุกคนนานๆกินทีนะคะ ไม่ได้กินบ่อยนะ ก็เลยสั่งเป็นอันนี้มากิน แล้วก็
เอ๊ะเร็วเร็ว
สั่งเฟรนช์ฟรายมาให้เด็กๆ นี่เฟรนช์ฟรายในกล่องนี้ลูก แกะเปล่าเก็บโทรศัพท์ก่อนกินก่อน
โอเคก็เดี๋ยวค่อยเล่นนะ
ถ้าจะกินก็คือกิน อ่ะอันนี้ อันนี้ อันนี้นักเก็ตหรือเปล่าลองแกะดูสิ ใช่ไหม
ตัวไม่ใช่อุ้ยนี่ไฟไฟ่
ใช เฟรนช์ฟราย
เป็นไฟเยอะมาก
เยอะไหมไหนให้พี่ๆดูสิ
ตัววันนี้นักเก็ตอันนี้คือเฮ้ยอันนี้นักเก็ตอันนี้นักเก็ต
เฟรนช์ฟราย นักเก็ตอ่ะแกะแกะอ่ะแกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้นักเก็ตเก็ตน้องเกตแกะไม่ได้ติดเทปอยู่ เทปเนี่ยอะไร
นี่เอาแกะฝั่งนี้ก็ได้ดึงเลย
ดึง
ดึงเออ ดึงอึ๊บ ดึงได้ไหมเออ
ฉีกเอาเลย
เออ โอ้เยอะมาก กินเลย
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือ
ระวังระวังเปื้อนที่นอนนะ คืนนี้ต้องนอน
ครับ
มาทุกคนมากินด้วยกัน เดี๋ยวแพรกับเด็กๆนะคะ ขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า โตบ๊ายบายหน่อย บาย